ต่อจากนี้ก็เข้าสู่หัวข้อที่3หัวข้อที่3ก็คือ ตอนที่จะสมาทานกรรมฐานเริ่มลงมือปฏิบัติ ซึ่งตามปกติก็จะเป็นเรื่องที่ต้องทำ ในวันที่เข้าเจริญภาวนาเลย วันที่จะเริ่มลงมือปฏิบัติท่านมักจะมีพิธีกรรม พิธีกรรม ต่างๆเหล่านี้ต้องทำความเข้าใจกันไว้ก่อน ว่าที่จริงนั้นก็ไม่ใช่สิ่งที่จำเป็น คือเราอาจจะเจริญกรรมฐานไปเลยก็ได้แต่พิธีกรรมนี้ท่านก็กำหนดขึ้นมาเรียกได้ว่าเป็นเครื่อง เตรียมกายเตรียมใจแล้วก็เตรียมบรรยากาศ คือทำให้จิตของเราเนี่ยโน้มไป มีความพร้อมที่จะปฏิบัติ โดยเฉพาะ อาจจะชักจูงศรัทธา ทำให้มีศรัทธาเพิ่มขึ้น พอมีศรัทธาดีแล้วศรัทธานี้จะเป็นแรงช่วยให้เกิดกำลัง ทำให้ใจเราพุ่งไปในการปฏิบัติทำด้วยความตั้งใจจริง นอกจากนั้นความที่มีศรัทธาเนี่ยมันจะเป็นตัวตัด ให้สิ่งที่จะมารบกวนการเจริญภาวนาไปได้ คือใจเรานี่มีความมั่นเชื่อ พุ่งไปในข้อปฏิบัติ เชื่อไปในคำสอนของพระพุทธเจ้า เชื่อในคุณพระรัตนตรัย ใจเราก็ไม่คิดออกไปข้างนอกไม่ไขว้ไม่เขว ก็ทำให้การปฏิบัติได้ผลดีเพราะนั้นในเรื่องพิธีกรรมนี่สิ่งหนึ่งก็คือท่านมุ่งให้เกิดศรัทธาหรือเสริมศรัทธา พอเสริมศรัทธาแล้วก็มีทั้งกำลังแล้วก็มีทั้ง การที่ช่วยตัดสิ่งรบกวนกังวลทั้งหลายออกไปทำให้เกิดวิริยะมีความเพียรเข้มแข็ง เพราะนั้น ก็พิธีกรรมก็มีประโยชน์ในแง่นี้ทีนี้ สำนักพระอาจารย์ต่างๆหรือว่า สายของพระอาจารย์ต่างๆท่านก็ได้คิดพิธีกรรมหรือวิธีสมาทานขึ้นมาซึ่งมีรายละเอียดมากบ้างน้อยบ้างต่างๆกันซึ่งเราไม่ต้องถือเป็นสำคัญก็ให้คิดว่า รวมแล้วก็คือว่าท่านก็สรรหาวิธีการอะไรต่างๆมาเท่าที่จะคิดได้ในการที่จะเตรียมใจของเราเนี่ยให้พร้อมที่สุด นี่พระอาจารย์นั้นคิดเรื่องนี้ได้ว่าอันนี้ช่วยได้ก็อาจจะมากำหนดให้ลูกศิษย์ที่จะเข้าปฏิบัติได้ทำอีกสำนักหนึ่งอาจจะมองเห็นว่า มันมากมายรกรุงรังเกินไป ท่านก็ไม่เอา ซึ่งบางอาจารย์ก็เห็นไม่เหมือนกันบางพระอาจารย์นั้นพิธีกรรมแทบจะไม่เอาเลยท่านบอกว่ามันรุงรัง แต่แทนที่จะได้ผลดีถ้าเรา วางจิตไม่ถูกต้องมันก็กลายเป็นทำให้จิตข้องกังวลมากขึ้นก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องวางจิตให้ถูกต้อง อย่างน้อยรู้ความมุ่งหมายของพิธีกรรมว่า ทำเนี่ยเพื่อจะได้เตรียมใจเตรียมกายแล้วก็เตรียมบรรยากาศให้พร้อมให้ ช่วยส่งเสริมการปฏิบัติให้ได้ผลเพราะฉะนั้นก็ใช้พิธีกรรมนี้ให้ถูกต้องในความหมายที่จะมาเป็นเครื่องส่งเสริมการปฏิบัติของเราอย่าให้กลายเป็นเครื่องบั่นทอน เพราะนั้นพิธีกรรมจะมีมากมีน้อยสลับกันของพระอาจารย์นั้น เอาเรื่องนี้ก่อน แล้วเอาเรื่องโน้นทีหลังแต่อีกพระอาจารย์หนึ่งกลับเอา พิธีกรรมส่วนนี้มาไว้หน้า ส่วนโน้นไปไว้หลังอะไรสลับกันไปสลับกันมาน้อยกว่ากันมากกว่ากันอันนี้อย่าไปถือเป็นสำคัญ ทีนี้ในที่นี้ อาตมาก็เลยจะเอามาแสดงพอเป็นตัวอย่าง ก็จะให้เห็นเป็นคล้ายๆเป็นพิธีกรรมตามลำดับเป็นลำดับของการสมาทาน ซึ่งสาระสำคัญก็จะมีอยู่ 4-5 ข้อด้วยกันก็เริ่มด้วยข้อหนึ่งคือการบูชาพระรัตนตรัยอันนี้ จะเป็นข้อปฏิบัติหรือพิธีกรรมที่ ค่อนข้างสากลคือว่าส่วนมากหรือแทบทุกสำนักก็จะเริ่มต้นอย่างนี้ แล้วต่อจากบูชาพระรัตนตรัยแล้ว ก็จะมีพิธีสมาทานศีล พอสมาทานศีลเสร็จแล้ว ก็มีพิธีถวายตัว แด่พระพุทธเจ้า แล้วก็ถวายตัวหรือมอบตัวแด่พระอาจารย์ที่สอนกรรมฐาน แล้วต่อจากนั้น พอถวายตัวแก่พระอาจารย์แล้วก็ขอกรรมฐาน ทีนี้นี่เป็นตัวหลักๆที่สำคัญ4ข้อทีนี้ต่อจากนั้น ก็ยังมีอีกเป็นคล้ายๆส่วนเสริมทำให้เสริมศรัทธาหรือทำให้ใจมีความโน้มไปในการปฏิบัติมากยิ่งขึ้น ซึ่งสำนักต่างๆอาจจะไม่เหมือนกันมากบ้างน้อยบ้างอย่างที่อาตมากล่าวและเบื้องต้น นี่เช่นอาตมาจะยกตัวอย่างเช่นบางสำนักก็อ้าวพอขอกรรมฐานเสร็จแล้ว ก็จะมีการตั้งสัตว์อธิษฐานหรืออธิษฐานจิต ในการปฏิบัติเพื่อทำใจให้แน่วแน่ แล้วก็ปฏิญาณตนต่อพระรัตนตรัยปฏิญาณตนต่อครูอาจารย์ในการที่จะปฏิบัติให้ได้ผลจริงจัง แล้วก็ ต่อไปก็จะมีการแผ่เมตตาแผ่เมตตานี่ใช้กันมาก เป็นข้อปฏิบัติเสริมที่ใช้แทบทุกสำนัก คือทำให้ใจของเรานี่เอิบอิ่ม เยือกเย็น แล้วก็มีความรู้สึกไร้เวรไร้ภัย สบายใจ พอแผ่เมตตานอกจากนั้นก็บางสำนัก ก็จะให้เจริญมรณสติ เพื่อจะ ทำให้เกิดความไม่ประมาทจะได้มากระตุ้นความเพียร และบางสำนักก็จะให้เพิ่มไปถึงระลึกถึงบุญของตน เรามีบุญที่ได้มาเจริญภาวนาอะไรอย่างนี้ แล้วก็บางสำนักก็จะให้จบท้ายด้วยการสวดสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยครั้งหนึ่ง พอสวดสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยก็เป็นเครื่องทำให้ใจเจริญศรัทธายิ่งขึ้นแล้วก็ใจสงบ ต่อจากนั้นแหละก็เริ่มลงมือปฏิบัติ ซึ่ง ข้อที่5ที่เป็นส่วนเสริมนี้ตามปกติแล้วจะเป็นข้อ ปฏิบัติหรือพิธีกรรมที่เราไปทำในห้องปฏิบัติของเราเช่นว่าสำนักที่มีการแยกเป็นห้องๆ ใครเข้าห้องตัวแล้วก็หลังจากขอกรรมฐานแล้วนี่ไปขอรวมกันหรือไปขอแยกกันแล้วแต่กับพระอาจารย์ ตอนนั้นไปเข้าห้องแล้วก็มาทำส่วนเสริมเหล่านี้ที่ว่าตั้งสัตว์อธิษฐานอธิษฐานจิตแผ่เมตตาอะไรนี้อาจจะไปทำในห้องของตนก็ได้ หรือนิยมที่จะไปทำเฉพาะตัว นี่ก็เป็นลำดับที่อาตมายกมากล่าวเพื่อจะให้ ได้เกิดภาพกว้างๆของการที่จะเข้าเจริญภาวนา ซึ่งคิดว่า ท่านที่จะเจริญภาวนาก็คงจะได้เห็นแนววิธีอะไรต่างๆแล้วก็เกิดความเข้าใจพอสมควร ทีนี้ อย่างที่อาตมากล่าวแล้วบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องพิธีกรรม ทีนี้ในพิธีกรรมนี่ก็จะมีการกำหนดระเบียบแบบแผนบางสำนักก็จะ มีพิธีกรรมเหล่านี้มาก แล้วก็มีรายละเอียดหยุมหยิม แล้วก็มีคำภาษาบาลี มากก็ทำให้ผู้ที่เข้าปฏิบัติบางรายนี่ก็อาจจะทำให้เกิดความอึดอัด หรือเกิดความรู้สึกเหนื่อยหรือยาก เพราะฉะนั้นก็ต้องทำใจซะก่อนยอมรับว่าเราเข้าไปปฏิบัติที่สำนักไหนท่านมีพิธีกรรมมากแล้วก็ปรับใจให้เข้ากับท่านให้รู้เท่าทันว่าเนี่ยก็มีวัตถุประสงค์อย่างที่อาตมากล่าวมาแล้ว คือว่าเป็นเครื่องเตรียมใจเตรียมกายเตรียมบรรยากาศ ถ้าทำให้เรามีใจสบายโน้มไปในการปฏิบัติทำให้มีศรัทธาทำให้ใจสงบได้อันนั้นก็ถือว่าได้ผลสมความมุ่งหมาย อันนี้ เรื่องรายละเอียดเหล่านี้ ก็เดี๋ยวอาตมามีเวลาก็จะได้พูดต่อไป ตอนนี้ก็ถือว่าแนวคร่าวๆเค้าโครงทั้งหมดใน3หัวข้อก็ได้กล่าวไปแล้ว ทีนี้ต่อจากนี้ก็จะไปพูดในรายละเอียดของ พิธีกรรม ซึ่งเป็นหัวข้อที่3นี้ว่าวิธีสมาทานแต่ละข้อละข้อนี้ มีอะไรที่ควรจะทราบอีกบ้าง แต่ตอนนี้จะขอหยุดไว้ตอนหนึ่งก่อน ขอเจริญพร